สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ KOBELCO นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น KOBELCO รุ่น เอส เค นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า SR ขีดสองนั่นเองนะตัวนี้นะครับอ่าก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า SR ขีดสองคันนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับสเปคนะฮะรถที่ขายที่ศูนย์อริยะบ้านเราเนี่ยนะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK หนึ่งร้อยสี่สิบ Mark A นั่นเองนะครับหรือว่า SK หนึ่งร้อยสิบขีดแปดบ้านเรานั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าเจ้าตัว SK หนึ่งร้อยสิบ บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นสเปคท้ายยาวนะลูกค้าครับเป็นรถที่ประกอบที่อมตะนะฮะอมตะนครชลบุรีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสเปคเดิมๆนะฮะ original จากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นตระกูล SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า SR เท่านั้นนะครับที่เป็น body ท้ายกลมแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือของแท้เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังเนี่ยจะมีตาโกเบบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยที่สำคัญตัวนี้มีกล้องหลังนะฮะติดมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะความปลอดภัยความ safety เนี่ยค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะครับนี่นะฮะให้ดูแผงด้านข้างนิดนึงนะครับชึบนี่นะฮะตะโกนตะแกรงแผงหม้อน้ำนะครับก็จะมีตะแกรงนะฮะดักเศษฝุ่นเศษละอองนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับรุ่นใหม่ของโกเบเนี่ยจะมีตัวนี้ติดมาให้ทุกคันเลยนะครับแล้วก็เวลาทำความสะอาดตัวหม้อน้ำของเรานะฮะเราก็แค่ดึงตัวนี้ออกแค่นั้นนะครับก็เจอแผงหม้อน้ำด้านในแบบนี้เลยนะครับก็เป่าล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะมี safe นะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับ SK หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่เป็นสเปคใบ track ใหญ่แบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับนะสเปค track ใหญ่เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับแน่นอนถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลงเลนนะฮะลงบ่อนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆแน่นอนนะครับเอาไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะจมไหมนะฮะตัวนี้เนี่ยยืนสบายๆชิวๆเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับ boom arm เนี่ยรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับบุ้งกีสวยนะคันนี้นะครับตะขอยกหนักนะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับนี่เท่มาก ครับ หล่อๆเลยนะฮะนี่เดี๋ยวดูแพร control กันนิดนึงนะครับ ชึบนี่นะฮะวิบวับนะฮะสายเสริงนี่สวยๆเลยนะครับรอย remark เดิมๆอยู่ครบนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะสวยมากนะครับนี่นะฮะตัวสลับ control ก็ดีมากๆนะครับเผื่อถ้าเกิดแบบหน้างานของเรามีคนขับหลายคนนะลูกค้าครับแล้วก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายแบบรุ่นเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะครับถ้านั่งไล่สายนะโอ้โหกินเวลามากนะลูกค้าครับชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนั่งไล่ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีตัวสลับ control แล้วเนี่ยเราแค่หมุนวาล์วนะฮะห้าวิสิบวิเสร็จแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนิดนึงนะครับ นี่นะฮะสภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้หลังคงหลังคาฝาโครงฝาเครื่องสวยหมดนะลูกค้าครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยตามสายรถขุด สิบสอง ตันนะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องสี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi ดี ศูนย์ สี่ เอส อาร์ นะครับตัวนี้นะครับนี่ Mitsubishi นะฮะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ ครับแห้งนะฮะบอกเลยแห้งกริกนะฮะสวยๆงามๆนะฮะเสียงเครื่องก็แน่นๆนิ่มๆดีปกตินะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะสภาพรอบคันเนียบนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะครับตัวนี้นะฮะอ่ะดูปั๊มกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ แห้งกริกนะฮะ อืมงามนะครับสายเสริงนี่ไม่มีแตกนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับนี่แห้งๆนะฮะ สวยๆเดิมๆนะครับอ่า หล่อมากนะครับตัวนี้นะครับ KOBELCO นะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนหัวเก๋งกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาขับ test ระบบเบื้องต้นของเขากันนะครับ นะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ตามสายโกเบนะครับ นั่งเลยนะฮะ นะเก็บกาแฟก่อนนะครับ อืมนะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ อืมนะฮะนิ่มๆนะครับปั๊มนะครับแรงดีมากๆนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆเลยนะครับนี่นะฮะปั๊มแรงนะฮะความไวถือว่าตามไม้ตามมือเลยนะครับนะฮะ สวิงนะครับ กวักบูมเขาออกนะครับนี่นะฮะตามไม้ตามมือแล้วก็ control เนี่ยก็คือนิ่มดีมากๆนะตามสายรุ่นใหม่นะครับนะฮะ นุ่มนิ่มนะฮะปั๊มแรงทำงานไว control ตามไม้ตามมือนะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวมาลองตัวเดินนะฮะกันบ้างนะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังนะ บิดตัวทีละข้างนะครับ นี่นะฮะ ชิวๆนะครับปั๊มนะฮะถือว่าสู้แรงดีมากๆนะในส่วนของตัวเดินของเขานะครับนี่นะฮะพร้อมลุยนะฮะปั๊มนะครับตามมือนะฮะทำงานได้แรงแล้วก็ไวดีมากๆนะครับในส่วนของตัวเดินก็สู้แรงตามมือตามเท้าดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในนะของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ เอส เค หนึ่งสามห้า อาร์ ขีดสองคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันในส่วนของปั๊มนะฮะตัวเดินนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยค่าตัวก็ไม่แพงนะฮะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กับตัว KOBELCO SK หนึ่ง สามสิบห้า SR นะฮะขีดสองคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ